พระเอกพูดถึงเรื่องความรัก เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดง และนายแบบมากความสามารถที่หลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่อระดับแถวหน้าของวงการอีกหนึ่งคน ที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีการสร้างชื่อเสียงอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะและอวดชมบ้านเป็นครั้งแรกให้สาวๆยิ้มกิ่มกัน ฝากตัวเป็นสะใภ้มากมาย พอมาถึงเจ้าตัวได้เดินชมสวนร่มรื่น และก็บ่อปลาสุดโปรดหน้าบ้าน และก่อนจะเล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้ฟัง ครอบครัวผมเป็นครอบครัวใหญ่ บ้านหลังนี้ผมอยู่มาตั้งแต่เล็กๆ ซึ่งปลูกในรั้วเดียวกันกับบ้านของอาม่า จะได้ไปมาหาสู่กันได้สะดวก และอีกอย่างผมเป็นคนติดบ้าน ถ้าวันไหนหยุดไม่มีงาน ก็จะนอนอยู่บ้านเฉยๆ และไม่ไปไหนเลย พอทุกวันนี้เรียนไปด้วยและทำงานไปด้วยและไม่ค่อยมีเวลาเจอหน้าครอบครัว พูดจบเจ้าตัวก็พาไปดูต่างๆรอบบ้าน ทั้งห้องรับแขก กับมุมดูทีวี และโซฟาแสนสบาย แล้วก็เปียโนตัวเก่งที่เอาไว้เล่นผ่อนคลายจากการทำงานมา และผ่อนคลายอารมณ์ก่อนจะพาไปบุกห้องนอนที่หนุ่มโสดเจ้าตัวบอกว่าห่วงมากๆเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องความรักของหนุ่มสนยุคที่มีการเล่าให้ฟังว่า อยู่วันหนึ่งผมอยู่ด้วยตลอดเวลาจริงๆ เอาใจใส่มากๆ ไม่รู้ว่าอาจจะล้นหรือเปล่า เขานอกใจใหม่คืออันนี้ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้อย่างไร และหนุ่มสนยุคได้บอกอีกว่า สุดท้ายผมจับได้เขาที่เขาคบซ้อนมาครึ่งปี คบกับผู้ชายคนนั้น พร้อมๆกับคบกับผม คือตลอดเวลาที่คบกันไม่รู้สึกอะไรเลย จนกระทั่งวันหนึ่งผมกำลังขับรถกลับบ้าน ผมได้คุยกับเขาทางโทรศัพท์ แต่ว่าเขาพูดจาแปลกๆใส่ผมเหมือนผมเป็นเพื่อน จริงๆก่อนหน้านั้นมีการบอกรักและบอกคิดถึงกัน พอวันนั้นขับรถกลับบ้าน เขาพูดแบบโอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันก็ได้ และผมก็เลยขับรถไปที่บ้านเขาไปกดกริ่ง ตอนที่ผมกดกริ่งเข้าไป เพื่อนเขาไม่เปิดประตูนะ แต่ผมก็โทรย้ำๆ และเขาก็รับโทรศัพท์เป็นเสียงผู้ชาย เขาถามว่านี่ใคร มายุ่งกับแฟนเขาทำไม ผมก็บอกว่าผมเป็นแฟนของผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน ทำเอาหลายคนต่างเข้ามาแสดงความเห็นใจกับหนุ่มสนยุคเป็นจำนวนมากค่ะ